สารวัตรแบล็กวูดไม่ได้ละเลยคำให้การของมาเรีย เขาตัดสินใจกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งในยามดึก เพื่อสำรวจห้องสมุดอย่างละเอียดด้วยตัวเอง เขาส่องไฟฉายไปทั่วห้องมองหาเบาะแสที่อาจจะถูกมองข้ามไปแล้ว สายตาเขาก็สะดุดเข้ากับลิ้นชักลับใต้โต๊ะทำงานของลอร์ดอาเธอร์ เมื่อเปิดออกเขาก็พบกับสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง สารวัตรแบล็กวูดหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เขาเปิดอ่านหน้าแรกบันทึกเล่มนี้เขียนด้วยลายมือหวัดๆของลอร์ดอาเธอร์เอง ใจความในบันทึกทำให้เขาตกใจมาก ลอร์ดอาเธอร์ได้บันทึกถึงประสบการณ์ประหลาดที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ เขาเขียนว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนที่ฉันอยู่หน้ากระจก สารวัตรแบล็กวูดพูดอ่านต่อไปด้วยความตื่นเต้น ในตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแค่ความเครียด แต่แล้วฉันก็เริ่มเห็นมันชัดขึ้น มันคือเงาเงาของผู้ชายอีกคน มันเคลื่อนไหวตามฉัน มันเลียนแบบทุกการกระทำของฉัน สารวัตรแบล็กวูดอ่านต่อจนถึงหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียสติ เงาในกระจกมันเริ่มมีชีวิต มันไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป มันคือตัวตนมันกำลังจะมาเอาชีวิตฉัน บันทึกจบลงแค่นั้น สารวัตรแบล็กวูดกำ สมุดบันทึกแน่นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เขาพึมพำกับตัวเอง มาเรียไม่ได้โกหก ลอร์ดอาเธอร์ก็เห็นมัน ด้วยความสงสัยของเขา กลายเป็นความกังวลเมื่อเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง สารวัตรแบล็กวูดไม่ได้ละเลยคำให้การของมาเรีย เขาตัดสินใจกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งในยามดึก เพื่อสำรวจห้องสมุดอย่างละเอียดด้วยตัวเอง เขาส่องไฟฉายไปทั่วห้อง มองหาเบาะแสที่อาจจะถูกมองข้ามไปแล้ว สายตาเขาก็สะดุดเข้ากับลิ้นชักลับ ใต้โต๊ะทำงานของลอร์ดอาเธอร์ เมื่อเปิดออก เขาก็พบกับ